วัดศรีเมืองครับ Omsin กับพ่อก็กับแม่ก็ ตลาดท่าเสด็จ ในวันที่ฝนตกนะวันนี้ มาต่อกัน ไปเป็นตลาดอินโดจีนไปไหว้พระเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนไปไหว้พระกัน เป็นตลาดอินโดจีนขายของส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศจีน เข้ามาแล้วตลาดท่าเสด็จ มีของขายเยอะแยะของอินโดจีนมีบ๊วย
ตลาด
นี่ขนมปังฝรั่งเศส
ตลาดนี่
เครื่องเงินก็มี
เคยมาแบบยายไหมตลาดเนี่ย
มาครับเคยมาครับ ของอินโดจีนเนี่ยเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีนะของเล่นเด็กชุดเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแต่ร้านอยู่ริมโขงนะ เสียงฝนตกวันนี้ในวันที่ฝนตกความมาเที่ยวตลาดในวันที่ฝนตก ตรงนี้ไม่โดนหรอกเพราะว่าเขามีหลังคาแต่ก่อนไม่มีหลังคาข้างบนเนี่ยนะตอนพ่อเด็ก เขาเพิ่งมาทำหลังคากัน จอดรถที่วัด เดี๋ยวพ่อจะปักหมุดที่จะรถปักหมุดโรงแรมที่นอนให้ ปักหมุดตำแหน่งให้
อยู่ที
มีแว่น่ตาขายแว่นตา จากจีนเนี่ยของอินโดจีนไง ทองนี่สวยงามมากเลย
อินโดนีเซียไหมอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียนี่ร้านกาแฟร้านใหม่นี่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
อินโดนีเซียเหรออะไรนะกาแฟเนี่ยอเมริกาทุกคนนะกาแฟ
ร้านกาแฟสวยมากเลยเนี่ย อินโดจีนทำไมเรียกอินโดจีนเพราะก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือประเทศไทย นี่ประเทศไทยเป็นรูปนี้นะ
ประเทศไทยเป็นใช่เป็นรูปอะไรนะเป็นรูปขวาน มีผ้าไหมผ้าอะไรเต็มอ่ะ นี่สบู่เนี่ย นี่น้องแจ๋วร้านน้องแจ๋ว ไป เครื่องเงินเครื่องใช้นี่เตาหมูทะ มาซื้อไปเลย อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะ
ทุกคน
ครับ
ทำรูปนี้เป็นนะ
อุ้ยตัวอะไร
ถือไว้
ไม่เอา ทำไมนู่นไปหลอกนกเหรอถ้ามันตัวใหญ่เท่าขนาดนี้กินนกได้ทั้งตัวนะวะ
เอาไปหลอกย่าปะ
ไม่เอา
จะซื้ออยู่ไปหลอกย่า
ไม่เอาเอาไปทำอะไรน่ากลัว แม่ไปทางไหน
คุณจับดูมาทำมาจากอะไร
ไอ้ยางครับยาง
ตรงนั้นมันหมดแล้ว
ฮะ
ตรงนั้นมันหมดแล้ว
เออใช่ทางนั้นหมดแล้วถ้าออกมาจากวัด ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเกือบสุดพอดี
อยากซื้อ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาแม่กลัวใสๆเงี้ยแหละผมจะชอบ
แล้วถ้าไปทางซ้ายก็จะไปยาวถ้าออกมาจากวัดศรีเมือง ค่าจอดประมาณ20 บาท นี่ครับครับครับ
ลงแห้งล่างนะครับผม
นี่ เดินผ่านร้านอาหาร
เราจะถึงหน้าหนองคายแล้ว
นี่ ไม่ใช่ริมโขงครับริมโขง
เราจะถึงหน้านี่ไงริมโขง
ด้านหลังของตลาดท่าเสด็จ ด้านหลังของตลาดท่าเสด็จว่าเราข้างด้วยนะ
นี่ไงริมโขง
ครับ
กันครับกาแฟคนละจิตครับ
ไปไหนนะอ๋อลงแพได้ด้วยเหรอ
ได้ครับห้องน้ำมีสองห้องไม่มี
อ๋อ
ไม่เรายังไม่กินเนี่ย
ไม่
เรามาควรริมโขงนะครับ
ท่านาวัดศรีเมือง
มาดูกัน
วัดศรีเมืองก็คือวัดเมื่อกี้ที่เราผ่าน
อารมณ์กัน
อ๋อมีร้านอาหาร อยู่แพด้วยครับ
ร้านเดียวกันราคาเดียวกันไม่มีชาร์จครับ
ตาร่มความแสบตา
หลังแพถ่ายรูปได้ครับที่ตกปลา
ร้านข้างบน
ครับแต่บรรยากาศแพดีกว่าราคาเดียวกัน
ในนี้เหรอ
นี่มีจุดชมวิวนะไอ้แดงๆนี่จุดชมวิวพ่อคิดว่านะนี่
ไปดูไหม ว้าย ทุกคนเราจะมุ่งหน้าไปที่วัดนั้นนะ
จุดชมวิว ไปพ่อพาไปดู
ไปเลย
ไม่ใช่วัด
ติด
เทศบาลเขาทำ
ไปเลยทุกคน
นี่ เดินผ่านร้านเจ๊ติ๋มมาเป็นร้านส้มตำ
ค่ะ
มาดูริมโขงแต่ถนนคนเดินก็อยู่เส้นนี้แหละ
ดูปลาดิดูปลาดิดูปลา
ตอน น่าจะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะแต่ช่วงนี้เขาปิดเนี่ยปลาบึกปลาคังปลาโจก ของดีของเมืองหนองคาย ปลาสวายไม่มีมั้ง ปลาคัง
เรื่องนี้เรื่อง
ใช่เรือนั่งอันนี้น่าจะเป็นเรือนั่งชมวิวนะแต่ว่าเขาไม่ออกเพราะน้ำมันแรง ลุงบอกว่าเขาไม่ออกนี่
พูดถึงน้ำมันแรง
ลงไปทานอาหารได้ร้านอาหารเมื่อกี้แหละ ร้านเจ๊ติ๋มเนี่ยหน้าวัดศรีเมือง ลงไปแพได้ลุงบอกว่ามีชาร์จเพิ่ม ก็จะโยกนิดนึงนะช่วงนี้น้ำแรงไปเราไป
เฮ้ยเสียงเรือสั่นด้วยนะ
ใช่เสียงโป๊ะมันโยกไงโป๊ะก็ถังน้ำมันอ่ะที่เขาเอาไว้ทำแพ เนี่ยถนนคนเดินก็จะอยู่เส้นนี้แหละครับตอนเย็นศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ช่วงนี้เขาปิดโควิด เขายังไม่เปิด
โอ้ยมันจะเบรกตัวอะไรเนี่ย
เอาลมแรงอ่ะเดี๋ยวลมก็หักอ่ะ พับก่อนมาพ่อพับให้
ก่อน ก่อนพับก่อน
พ่อพับให้เดี๋ยวมันหนีบมือเด็ก
พับพับพับ จับ
ถึงแล้วจุดชมวิวตอนพ่อเด็กนะไม่มีนะอันนี้ โอ้ลมแรงดีมากปลาขึ้นกันแม่ ลมแรงดีลมอากาศดีมากเลยวันนี้เป็นวันที่
โอ้ย
ฝนตกปล่อยๆดูดิดูฟ้าดิ แต่ว่าไม่เปียกนะ ตอนก็พกร่มมาเนี่ยเขาเตรียมพร้อมเสมอเนี่ยเด็กชาย นี่จุดชมวิวของหนองคายเพิ่งทำใหม่
เราจะไม่เบรกได้ตอนจะลื่นอ่ะ
2 หรือ 3 ปีที่แล้วทำยังไม่มี
ทุกคนเราจะได้เบรกได้ตอนเราจะลื่น
โอเค เราจะรีบจะได้เบรกได้นะ เขียนว่าอะไรนะ อ๋อนี่ไงโอ้ยเขาทำสวยมากเลย เดี๋ยว ดูเดี๋ยวพ่อให้ดู โอ้ร้านเออยู่ใกล้ๆนะคะที่ Walking Street เขาอ่านว่าหนองคาย Walking Street จะออกจากกลางทำไมล่ะเดี๋ยวก็ปลิวไปกับลมอ่ะ
ของใครนะ ของใครนะ
ค่อยๆเดินนะจับราวด้วย จับราวมาใดนะไม่ใช่จับราวนะ จับราวต้องไปข้ามไปฝั่งนั้นไปจับ เอา ระวังคุณลุงด้วยลูก นี่จุดชมวิวเพราะว่าน่าจะทำว่า
นั่นไปเห็นที่
ไม่น่าจะทำนานนะฮะน่าจะผ่านไปปีนะเพราะว่า ไป สียังสดอยู่เลย ตอนนั้นที่เรามากันนะ2 หรือ 3 ปียังไม่มีเลย ไปเดินขึ้นไปเร็ว มันเป็น
ทุก คนดูนั่นดิพ่อให้ดูนั่น
แพไงครับเขามีแพกินข้าว เนี่ย Walking Street น่าจะยาวไปถึงนู้นถนนคนเดินน้อง
นี่ไงนี่คือ
เขา ทำพญานาคราชอยู่ที่ไหนโฮจิมินห์ ทำพญานาคราชอยู่ที่ไหนเนี่ยดู44 กิโลโฮจิมินห์โฮจิมินห์คือจังหวัดประเทศเวียดนาม889 กิโล
โอ้ยทุกคน
ดูนู่นยาวถึงนู่น Walking Street เขาทำดีนะหนองคายเนี่ยเขาทำ
มันใหญ่ มากเลยอ่ะ
ทางแบบนี้ยื่นไป
ตรงนั้นคือประเทศอะไรดูตรงนั้นคือ
งบประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าเป็น 10-20 กิโลอะ ประเทศลาวครับทางนั้น ไปขึ้นไปชมวิวกัน
ประเทศลาว
โอ้โหหญ้าเทียมทำไมมันลุยอย่างเงี้ย มันหลุดลุยอย่างเงี้ย
สงสัยมีคนเหยียบบ่อยมั้ง
เพราะว่าลมแรงระวังสะดุดนะลูก ใช้เหล็กตะแกรงเนี่ยดูดิ น่าจะแข็งแรงดีไม่น่าจะร่วงลงไปหรอก โอ้โหอุ้ยเฮ้ย
อะไรสั่นเหรอ
ใช่อะดิ <laughs> ตื่นเต้นนิดนึงนะอุ้ย เฮ้ยมันยวบยวบนิดนึงนะ ดูดิ ดูดิ นี่น่ากลัวจริง น่าจะเป็นแบบจุดชมวิวจุดสังเกตการณ์ด้วย ขายบวยตลาดก็ขายบวย ขายชานตาไก่ก็นะร้านนี้ ขายบวยขายขนม35อ๋อเดี๋ยวของเขาล่น3 อย่าง 100ตุ๊กตาเต้น
ฮะ กินอะไรเนี่ย
กินเหมือน เห็ดแห้ง
ทุกคนเหมือนกินเห็ดแห้งเลย
มียานวดด้วย ยาเห็ดหลินจือเพราะว่ากลิ่นมันเห็ดหลินจือ
กินมันเลยจือทุกคน
เห็ดหลินจือแห้ง
เห็ดจือมันมาจากไหนก็ไม่รู้ทุกคน
ประเทศจีนครับ
ไม่อยากว่าอะไรอ่ะ
น้องเจ้านายร้านขายเสื้อ ร้านขายเสื้อน้องเจ้านาย
น่าใส่เสื้อเนาะ
ผ้าไหมใช่ครับ
ทุกคนห้ามโดนสิ่งนี้นะ
เออ นี่เสื้อแพนด้าน่ารักจังเลยอุ้ยเสื้อสวยจังเลย นี่ไงเห็ดนี่ไงเห็ดหลินจือ นี่ เกรดเอเลยนะเนี่ย มีเอาไว้ทำจับฉ่ายอะสาหร่าย นี่เดินมาเนี่ยหมูยอร้านนี้อร่อยอร่อยพ่อเคยซื้อตอนเด็ก หมูยอกับขนมปังฝรั่งเศสร้านนี้อร่อยมากเลยนี่คุณป้า
ร้านนี้ ร้านไหนอร่อยอ่ะ
ใช่อันนี้แหละพ่อเคยซื้อแต่ก่อน ป้าแกจะอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ ทุกคน
อยู่ตรงนี้ตั้งแต่
โอ้ยเบียร์
โอ้ยเบียดอะไรล่ะนี่ของเล่นเด็ก
ทุกคนถ้า P A T อะไร P A
BAP เอามาอ่านจาก ไหนครับ
T A T
TAT ATM
P
นี่โดนตาใหญ่
ไม่ขอซื้อเรือหน่อย
เรืออันเรือนี้สีฟ้าบ้านเราก็มี
เรืออะไรเนี่ยออกได้แบบของความที่เรายังไม่มีอันนี้ดีให้ทุกคนเอาซื้อมา
เดินผ่านร้านของเล่นโดนแล้วครับ ไหนโชว์เพื่อน โดนมาแล้วเนิร์ฟหนึ่งกระบอก เนิร์ฟจีนแดง นี่แล้วก็นี่ด้วยนี่ ปืนยิงเครื่องบิน เดินผ่านร้านของเล่นถ้าเสด็จก็มีร้านของเล่น หมูยอหนังควายก็มีนะหนังควายทอด หนังควายไม่ใช่ทอดตากแห้ง ตรงนี้จะมีด่านศุลกากรนะปิดหรือยัง ตรงกลางๆ
ทุกคน
ทำไมครับ
อันนี้คือร่มที่มันกำลังพังอยู่
ไม่พังเขาเก็บเขายังไม่ได้มาขายดูดิ เนี่ยไป